เราอายุมากขึ้นจะแก่ไปตามวัยจะเพละจะอ้วนเฮ้ยไม่ได้ไม่ยอมว่ะ
ฟิตเนสวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำบางทีผมอยู่ทั้งครึ่งเช้ายันเที่ยง
ชีอะหาจนค้นพบว่าชอบอะไร แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามาค้นพบที่ Stage จริงๆ สวัสดีค่ะ Achita สิริพิญญานนท์ค่ะ ชีรู้สึกว่าชีอะชอบวางกิจกรรมให้ตัวเอง คือเรามีการทำงาน แล้วเราก็หาความสุขโดยการออกกำลังกาย ซึ่งมันได้ความสนุกกลับบ้าน เติมความสุขให้ตัวเอง แต่ว่าก็ต้องมีประโยชน์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐ ศักดาทรครับผมเป็นคนที่ต้องการวาไรตี้ในการออกกำลังกายครับกิจกรรมออกกำลังกายของผมมันจะมีทั้งฟิตเนสวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำบางทีก็ไปเล่นกีฬาอื่นๆปีนี้ 2020 เป็นปีที่เห็นชัดเลยเนาะว่าภัยอย่างหนึ่งที่มันเข้ามาโดยที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยคือเรื่องของโรคอะไรต่างๆในเมื่อเราไม่รู้ว่าอะไรจะเข้ามาวิธีหนึ่งคือป้องกันไว้ให้ดีที่สุดสิ่งที่คนเราทุกคนทำได้มันก็คือการออกกำลังกายนี่แหละ
ศรสวรรค์ ภู่วิจิตรนะคะอดีตนักว่ายน้ำทีมชาตินะคะปัจจุบันเป็นผู้ประกาศที่ช่อง 7HD ค่ะคิดว่าการลงแรงด้วยการออกกำลังกายเนี่ยก็คือ the best way เลยที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความแข็งแรงคุณจะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเหงื่อออกที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแบบสูบฉีดเราอายุมากขึ้นจะแก่ไปตามวัยจะเพละจะอ้วนจะเซลลูไลท์เฮ้ยไม่ได้ไม่ยอมว่ะเราก็ต้องแบบสวยตามวัยของเราด้วย
มาที่ Stage แล้วรู้สึกประทับใจเอาจริงๆทุกส่วนเลย พูดถึงคลาสที่ชอบที่สุดก็คงชอบเป็นห้องนี้ ชีมาเล่นพิลาทิสเนี่ยชีรู้สึกว่ามันช่วยให้สรีระของชีดีขึ้น เราได้เล่นจริง ๆ แล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เข้ามาในห้องนี้ ชีอะหาจนค้นพบว่าเราชอบอะไร แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามาค้นพบที่ Stage จริงๆ
พอมาที่นี่เนี่ยบางทีมันได้ทำอะไรหลายๆอย่างในครั้งเดียวที่มาบางทีผมอยู่ทั้งครึ่งเช้าเลยก็มีอะไรเงี้ยเช้ายันเที่ยงเริ่มจากเล่นฟิตเนสนิดนึงวิ่งอีกหน่อยแล้วก็ไปต่อว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับเราชอบให้มันมีวาไรตี้ในการออกกำลังกายเพราะว่ามันช่วยผมในการที่แบบทำต่อเนื่องได้อะ
ชอบที่สุดคือสะอาดมากๆแล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยสารน้ำเกลือที่เขามีการดูแลเรื่องของการปลอดเชื้อต่างๆเนี่ยก็คือ 100% ตอบโจทย์คนที่อยากมาออกกำลังกายฟิตเนสที่มัน perfect สำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ